ซุปหน่อไม้ส้ม บ้านๆ อืม สวัสดีค่ะกลับมาพ้อนางไลคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้ แนวกินบ้านๆบ้านๆจ้ะซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องใส่ผักแป้น นี่ได้ผักพายมาพร้อมมื้อนี้ ผักบุ้งผักหอมเปรย์นี่ผักแป้นพี่น้อง ผักแป้นหรือว่า ภาษาไทยเอิ้นหยังก็ กุ้ยช่าย มาจ้ะ มืดๆก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเพราะว่า ฝนตก มาคุยเลย อืมตอนใหญ่ๆ อืม ผักพราย แซ่บ แซ่บแฮง เมนูข้าวหมดติ๊บ กินยามใดก็แซ่บ เลิศ คำใหญ่ๆ แซ่บ กลางเดือนหน้าสิกลับอุดรพี่น้อง จะไปเอาหน่อไม้ส้มยายมากิน <laughs> เอาหน่อส้มหน่อไม้ส้มยายบวนมากิน เราจะเฮ็ดตอนน้อยๆแซ่บนะตอนน้อยๆคือตอนบักหุ่งเวลาซุปมันจะเข้าเครื่องดีขนาดอืมอืมเรากินบ้านๆแต่เลิศแฮง กับอันปิ้งปลากิโกเด้อ อืม จุดเท่านั้น อืม อืม
แบบไปตามหา
รสก็สิเป็นสีหลายๆจักหน่อย โอ้ย อืม ไปแล้ว อืม